ทำไมทุกคนต้องบอกว่าอาหารเสริมเพื่อการดูแลตัวเองอ่ะมันแพงไม่อยากจ่ายหรอกไปหาซื้อที่มันถูกๆดีกว่า สุดท้ายกินไปก็ไม่เห็นผล แต่ทำไมกับการกินเราถึงยอมจ่าย แพงแค่ไหนก็จ่ายได้บุฟเฟ่700 800 900 บางคนเป็นหมื่นทำไมถึงยอมจ่าย กับการดูแลตัวเองนะเฟิร์นบอกเลยเซตนี้710 บาทกินได้ 1 เดือนนะคะ มันไม่แพงเลยค่ะทุกคนมันตกวันละ 20 กว่าบาทเองวันละ 20 กว่าบาทเท่านั้น แลกกับสุขภาพดีๆ ไม่แพงเลยค่ะ ยิ่งเป็นเซตที่ทานได้ครึ่งปี จ่าย 3,130 บาท ทานได้ 6 เดือน น้ำ 5 ผง 5 ตกเดือนละไม่ถึงพัน บอกเลยว่าคุ้มค่าที่จะจ่ายมาก ตัวนี้ได้อะไรบ้างนอกจากที่จะเป็นการคุมหุ่นคุมรูปร่างได้ดีแล้ว เล็บผมสวยขึ้นผิวสวยขึ้นแน่นอนค่ะ ดูผิวของเฟิร์นเลย กินตัวนี้มาเป็นปีจากผิวแห้งๆ ตอนนี้คือผิวไม่แห้งเลยค่ะ อาการเจ็บข้อเจ็บกระดูกปวดข้อเข่าก็หายไปด้วย และที่สำคัญคือรสชาติอร่อยไม่ต้องฝืนกิน เหมือนตามท้องตลาดจะเลี่ยนจะกินไม่ได้ แต่ของเฟิร์นบอกเลยว่าไม่ต้องฝืนกิน เรามีรับประกันเคลมให้ค่ะ อ้วกเลี่ยนคืนเงิน 100% ดูแลตัวเองแค่นี้ไม่แพงหรอกค่ะ